สัญลักษณ์บทเซตค่ะพี่พี่โชว์ได้เลย
ตะเนว
อ่า
เหมือนกันไหม
ตรงกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ว้าย
<laughs> โอเค
เฮ้ยมันต้อง universe เดี๋ยวนี้มันเป็นจักรวาลของเซตนะเว้ยอันนี้
โอเค
ตรรกศาสตร์ค่ะ
ตรรกศาสตร์
ตรรกศาสตร์
ชแวบ
ตะดือเหมือนกันเปล่า
ตรงกันไหม สรุปแล้ว <laughs> ไม่ตรงกัน
เกือบจะเหมือนแล้วเชียว
บทจำนวนจริงค่ะ
จำนวนจริงมันต้องเป็นตัวนี้แน่นอน
อ่าจำนวนจริง โอเค
ตะดือ
อ่า นะ
ไหนดูดิ
จำนวนจริงเอ้ยถูกต้อง
อันแน่
<laughs> จำนวนจริง
ทันทันเพราะว่าจำนวนจริงมันก็คือ
อ่ะ เซตของจำนวนจริงครับ
real number
ต่อไปค่ะ บทความสัมพันธ์และฟังก์ชันค่ะ
อ่าอุ้ย
จะเหมือนกันไหมวะครั้งนี้ ฟรึบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคนะฮะตรงไหมตรงเลย
ไหนดูดิเหมือนกันป่ะ เออเหมือนกันเพราะมันคือสัญลักษณ์ประจำบทเล้ยเนาะนี่คือเอฟเอ็กซ์นะครับที่เป็นสัญลักษณ์แทนฟังก์ชันพอดี
โอ ยเรียนความสัมพันธ์และฟังก์ชัน ใช่ครับ
บทอันนี้พี่ภูมิน่าจะชอบนะคะวิชาคณิตวิเคราะห์และภาคตัดกรวยค่ะ
กา ยังคิดสัญลักษณ์ไม่ออกเลย
บทนี้มันมีสัญลักษณ์ด้วยเหรอวะ
ให้เป็นตัวนี้ไป
ชวว
เฮ้ยอ่ะลองดูฮะตรงไหมเฮ้ย
เหมือนกันไหมดูดิ เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
เฮ้ย
ค่ะ
ครับ
บทถัดไปค่ะ บท เมทริกซ์
โอเค
นี่ ตรงนั้นเหรอวะ
ไม่น่าตรงกัน
ไหนดูดิ โอ้โห เมทริก
โอเค
เว็บแรกต้องนึกถึงตัวนี้สิ
อ้าว เมทริกอะ
ฟังก์ชัน exponential และ logarithm ค่ะ
มันก็ต้องเป็นตัวนี้สิ
อ่ะ
เราเล่นง่ายไหนดูดิ
ตรงกันอ้าวไม่ตรง
มันก็เกือบตรงนะ ชื่อมันก็บอกแล้วฟังก์ชัน exponential แล้วมันก็ต้องสัญลักษณ์ log log สิ
เอาใช่
โอ้ พี่ภูมิไปกราฟเลยเว้ย
ไอ้กราฟเอ็กโปเนี่ย
อันนี้คือกราฟ exponential นะครับ
ใช่ครับ